แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ศาลปกครองเชียงใหม่
ค่ะ
มีคำพิพากษาในคดีสำคัญน้องไบรท์
อืม
นั่นก็คือคดีที่มีผู้ร้อง ซึ่งก็คือประชาชนคนเชียงใหม่
คุณ ค่ะ
คุณวสุชาติพิชัย
เป็นปลัดเทศบาลตำบลตลาดใหญ่อำเภอดอยสะเก็ดของเชียงใหม่ค่ะ
ฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและศาลปกครองกลางมีคำพิพากษา ว่า ละเลยหน้าที่ล่าช้า ในการจัดการเรื่องฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนือ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องทำหน้าที่ คำพิพากษาบางช่วงในระบุว่าอย่างนั้นอย่างไร
เมื่อได้วินิจฉัยแล้วว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองละเลยต่อหน้าที่ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งละเลยต่อหน้าที่ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี ห้าสิบ หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรในการป้องกันบรรเทาแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เชียงใหม่
อืม
แต่สถานการณ์ปัญหาควันหรือฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ได้คลี่คลายลงแล้วตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าปัญหาควันหรือฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนในเขตเชียงใหม่ก็ยังคงเกิดขึ้นเป็นประจำมีแนวโน้มว่าจะทวีความรุนแรงอันจะก่อผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของประชาชน
บางช่วงในคำพิพากษาระบุว่าดังนั้น
เมื่อเป็นที่แน่ชัดว่าปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เชียงใหม่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตกรณีจึงมีเหตุผลเพียงพอที่ศาลจะพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองกำหนดมาตรการที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็วเพื่อใช้ในการระวังป้องกันบรรเทาแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เชียงใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
พิพากษาให้ผู้ฟ้องถูกฟ้องที่หนึ่งคือพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีและผู้ถูกฟ้องที่สองคือกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ร่วมกันใช้อำนาจตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องรวมทั้งดำเนินการอื่นใดค่ะ
อืม
เพื่อที่จะแก้ไขบรรเทาปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ให้อยู่ในค่ามาตรฐาน
คนฟ้องเนี่ยว่ายังไงน้องไบรท์
คุณวสุชาติค่ะให้สัมภาษณ์กับทางมติชนนะคะบอกว่า คือมันทุกๆปีเลยมีนาเมษาเนี่ยโดนทุกปีบางวันเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกเลยคุณภาพอากาศแย่ที่สุดอะค่ะแล้วตอนนั้นน่ะสุขภาพผมกระทบโดยตรงทั้งไอทั้งเจ็บคอทั้งแน่นหน้าอก
อืม
หลังจากที่คำพิพากษาออกมาอย่างนี้เนี่ยคือคุณวสุชาติบอกจริงๆผมฟ้องคนเดียวนะ
อืม
ไม่มีใครช่วยเลยไม่มีการเมืองอยู่เบื้องหลังด้วยเพราะว่าได้รับผลกระทบเต็มๆค่ะลุกขึ้นมาฟ้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองค่ะ
นี่แล้วเขาบอกว่าผู้คนในกระบวนการยุติธรรมก็คงจะรู้กันหมดอ่ะก็อยู่ที่เชียงใหม่ในเวลานั้น
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า ก็จะเป็นมาตรการที่ศาลพิพากษาให้ต้องทำต่อไป
ใช่
ไม่ได้มีบทลงโทษอะไรใช่ไหมเท่าที่อ่านดูนะ
อืม ค่ะ